สวัสดีค่ะ ปึ๊บปึ๊บ วันนี้ ลิซ่าลิซ่าลิซ่ามาเองนะคะ ลิซ่ามาเอง ลิซ่าอุ้ย <laughs> ลิซ่าจะพามากินลูกชิ้น ลูกชิ้น ยืนกินนะคะนี่ดูผักซะก่อน แมบแมบ นี่นี่หลังร้านนะคะลูกชิ้นเพียบ ลูกชิ้นยืนกินที่ เพชรบูรณ์นะคะถ้าเกิดใครมาอยู่ตรงข้ามนี่แหละค่ะสถานีตำรวจที่ว่า หรือว่าที่ว่าการอำเภอหล่มสักนะคะ นี่ห้าบาทเท่านั้นเองห้าบาท มีทุกสิ่งอย่างมีผัก มีน้ำจิ้ม พี่นุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้า
<laughs> นี่
อะไรนะเห็นว่าเพิ่งกลับเอง
มาอีกมางานมางานสองงานพี่นุช ใช่ ใช่ นี่ค่ะน้ำจิ้มนี่กำลัง
น้องปอยลมสักลมเก่าเหรอ
แม่น แต่ว่าเปลี่ยนไปอะไรนะในเมืองจะแบ่งเขตนะพี่นุช
ยังไงอะ
ไปนู่นนะหนองสว่าง นาแซงทางนู้นแบ่งส่วน
แบ่ง
เออ
เลือกตั้งใหม่ไหม
ใช่ มัน
ไม่รู้เราคนเขตเทศบาล
ใช่ ไม่เป็นไรเชียร์ได้พี่นุช นี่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 ค่ะลูกชิ้นทอด แม่เปียกน้ำจิ้มรสเด็ดปอยเที่ยวเที่ยวที่แล้วปอยอ่ะซื้อ ถ่ายรูปร้านพี่นุชไปเท่านั้นแหละ โอ้โหคนฝากซื้อน้ำจิ้ม
อ่าได้เลย
จะต้องหิ้วอีก
เที่ยวอะไรมา จัดไป
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเอาเอาเอาพี่วันนี้มีมีไส้กรอกอร่อยไหมอะ
เอาเอาเป็นแบบที่วันแบบวันนั้นได้ไหม
ใช่ได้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 ใช่ได้อยู่
เพราะว่าอีแท่งยาวที่นุชไม่เอามาหรอก
โอเคโอเคได้ค่ะ นี่นะคะปกติที่จะต้องยืนกินที่ร้านแต่ช่วงนี้
โควิด
social distancing ค่ะ
แล้วไก่อร่อย
ค่ะ
น้องไฟเอา
เอาแบบอร่อยสุด
แป้ง
ชุบแป้งค่ะชุบแป้ง
เอา
เอาสักสามสิบไม้ค่ะ
สามสิบไม้มันก็คู่พอดีเนาะพูดสาม
มัน
น้องปอยแล้วเนื้อเอาไหม
เอาคนเอาให้คะเอาชิ้นเนื้อเอาเนื้อด้วยค่ะ
เนื้อเอาไหม เออเนื้อสิบไม้เนาะ
เอาเนื้อยี่สิบค่ะ
ยี่สิบไม้
ใช่ค่ะ
เออเอาแค่นั้นเออน้องปอยหมูเหมืออะไรไม่เอาเนาะ
ค่ะ หมูเหมือไม่เอาค่ะเอาเนื้อ
แค่นี้โอเค
<laughs> แล้วก็น้องต่อไปเลยค่ะนี่ นี่นะ <laughs> ดูคิวยาวก่อนนี่ปกตินะคะจะต้องมายืนกินกันตรงนี้ นี่คือผักนะคะ หลบก่อน แต่วันนี้ช่วง social distancing นะคะก็จะ นี่ค่ะใครสั่งเสร็จแล้วก็จะมายืนรอนี่แบบนี้นะคะยืนรอเพราะคิวต่อไป แน่นมากนี่เขาเรียกยืนกินของแท้ <laughs> ยืนกินของแท้นะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มสามสามถุง ค่ะค่ะ นี่นะคะที่หล่มสัก เปิบเปิบ อยู่ด้านหน้าร้านนี่ค่ะ Coffee Today ดีนะคะสถานีตำรวจ หล่มสักนะคะ พี่อเนกสวัสดีค่ะ <laughs> พี่อเนก มาเยือนหล่มสักยังไม่เจอพี่อเนกเลยนะคะแต่ว่าเป็นพี่อเนกเป็นที่ปรึกษาไปนะคะที่ปรึกษาด้านน้ำ <laughs> นี่ค่ะ โอ๊ยปอยแอบเอาแป้งไปทอดที่บ้านโอ้โหอร่อยมาก ดีงามมากมีอีกไหม <laughs> ซื้อซื้อซื้อไปทอดกินที่บ้าน นี่นี่แป้งนะคะนี่สูตรลับอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ใต้ถุนนี่เลยนะคะ
ติดกับดักแล้วหนึ่ง
<laughs> นี่ ร้านนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วไม่เคยเหลืออะไรนอกจากแป้ง ที่ที่เราไปแอบจิกไป <laughs> นี่นะคะนี่ นี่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 ค่ะขายดิบขายดีเห็นไหมคะดู นี่ลิซ่ายังไม่มานะคะตรีชฎามาก่อน <laughs> โอ้ <laughs> ตรีชฎาพามาชิม นี่แล้วก็แป้งกรอบมาก นี่เลยนี่เลยนี่เลย
มีรถสิบบาท
นี่ไงน้องจิรนันท์บอกว่าร้านประจำกินมานานแล้วค่ะนะคะ หลายคนอยากมากินนะเนี่ย น้องแมวน้องแมวต้องมาจากสมุทรสาครมากินนะจ๊ะ <laughs> พี่อเนกบอกแซ่บหลายเด้อนี่ รับเผื่อป้าด้วยรับทานเผื่อป้าด้วย <laughs> โอ้โหนี่ค่ะ เขาเรียกว่าเห็นแล้วโอ้ดูเนี่ยทอดกรอบแบบนี้นี่นะคะ ใครลงจากรถเมื่อก่อนจะเป็นรถรถมาจอดแถวๆนี้นะคะบขสแล้วก็พอจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเลย เดินมากินพอยังเคยไปเปิดร้านที่บ้านพี่นุชเลย <laughs> บางวันยังไม่มาไปตามที่บ้าน <laughs> กินสมัยเด็กๆเนี่ยต้องไปตามที่บ้านทำไมป่านนี้ยังไม่มาหิวแล้ว
ปูอัดหมูฟาง อัดหมูฟาง
นี่ ไงล่ะสูตรแป้งนี่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะคะต้องผสมแป้งสูตรเฉพาะ ของป้าเปียกนะคะนี่ ลูกชิ้นทอดป้าเปียกน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรต้นตำรับเห็นไหมคะป้าย ใครผ่านไปผ่านมาไปแนะนำนะคะให้มากินนี่เลยติดกับร้าน พี เค ถ้า ช่วงเย็นๆไม่เห็นจอดตรงนี้แสดงวันนั้นหยิ่งไม่ขายนะคะวันนั้นหยิ่งแล้วคือแบบว่า ตังเยอะแล้วเลยไม่อยากขายนี่ต้องใช้น้ำน้ำแข็งเห็นไหมคะสูตรนี้ต้องใช้น้ำแข็งผสมแป้ง
ของน้องไม่ค่อยนั่งรอก่อนกับ
นี่เลย
อ่าลงเขาดอก
เอารถเอารถจ้า จะแอบขโมยแป้งกลับบ้านนะคะนี่ ดูแป้งเขา นี่ค่ะสูตรนะคะ <laughs> สูตรต้องคนกับ
น้องปอยระวังตกกระทะนะ
จ้าลกกระถานี่ยัง <laughs> ปกติบนมันกระทะทองแดง <laughs> แต่
เอางั้น
แซวเล่นนะนี่เห็นไหมคะสูตรความกรอบก็คือว่าน้ำแข็งน้ำเย็นๆเจียมๆนะคะแล้วก็ คนกับแป้งที่ผสมมาเรียบร้อยแล้ว
กับผมทำ
ผสมแบบ มาจากบ้านแล้วนะคะ เว้นแต่ไม่พอ <laughs> นี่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  น้องลิซ่ายังไม่เคยมาแต่ตรีชฎามานะคะ
ลิซ่าเพิ่งมานะติดโควิดอยู่
ต้อง ฮะ ติดโควิดอยู่อย่าเพิ่งมา <laughs> อย่าเพิ่งมา แต่ว่ารับรองได้ว่าลูกชิ้นยืนจิ้มที่บุรีรัมย์สู้ลูกชิ้นยืนจิ้มที่นี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า หลายคนเห็นไหมคะแถวยาวขนาดนี้อะนี่ เขาเรียกว่ายืนจิ้มของแท้นี่ค่ะนี่นะคะ ใครจะคิดว่าแถวยาวขนาดนี้นี่นี่นี่ดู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  ดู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 เนี่ยค่ะลูกค้าของแท้ต้องยืนนะคะเราปกติเราจะยืนจิ้มกันอยู่ตรงท้ายรถนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ social distancing ก็ยืน ต่อคิวได้แต่ว่ายืนกินด้วยกันไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจิ้มไปจิ้มมาเดี๋ยว <laughs> ติดโควิดกันนะ <laughs> แน่ เปิบเปิบเปิบ น้ำจิ้มรสเด็ดแท้ๆนะคะบอกไว้ก่อน
น้องพลอยน้องพลอยน้ำจิ้มกี่ถุงนะ
จ้ะ เอาน้ำจิ้มสาม สามถุงสามขวดกันเลยจ้ะ สามขวดก็ได้จ้ะ
ตัวหน่อย
นี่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 เอ้ยนี่สูตรเด็ดนี่ คราวหน้ารับออเดอร์นะคะ <laughs> นี่อ่า pre-order นะคะ ใครสนใจน้ำจิ้มลูกชิ้นที่แซ่บมากดูพริกสิคะ โอ้โหนี่ดู สีพริกซะก่อนเฮ้ยนี่แซ่บหลาย <laughs> เห็นไหมคะแล้วก็คิวต่อไปก็จะมีการถามว่าเอาอะไรบ้าง แล้วก็ทอดใหม่ๆตามออเดอร์เลยนะคะนี่ถือเป็นลูกชิ้น pre-order ใครสั่งอะไรทอดอย่างนั้นค่ะเพราะไม่งั้นแบบแล้วก็ขึ้นมาใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะกรอบ
สิบไม้
นี่แหละ
เท่าไหร่นะ
อ้าว
มันสามไม้
ว้าว
ร้อยไหม
พี่เพลินตาบอกว่าให้ไปหาเสียงที่สาธุประดิษฐ์ <laughs> ได้มีโอกาสได้ไปแน่นอนค่ะ
เอาสาม
นี่นี่
ห้า
กรอบกรอบ โอ้ยของมัก
สองร้อยสิบบาท
บอเท่าไหร่คะ
ร้อย ร้อยห้าสิบ
เติมน้ำจิ้มน้ำเด้อ
สิบห้าไม้ก็ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
เราก็หาคณิตศาสตร์มาให้อ่าที่ร้านคิดเล่นๆนะคะเพราะเราไม่รู้ว่ากี่ไม้เท่าไหร่แต่ว่า <laughs>
บาทสองร้อยไม่ไม่ไม่อันนี้จะอัน
โอ้โห
จานฟ้าเป็นคน ร้อยนึงสิบห้าไม้ร้อยนึง
นี่
สิบห้าไม้ร้อยนึง
ดูซะก่อนนะคะนี่การซื้อลูกชิ้นต้องซื้อแบบนี้นะคะ
ตอนสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะโอเคค่ะ
ลูกไปเอาเผ็ดอย่างเดียวไหม
เอาเผ็ดอย่างเดียวเดียวค่ะ
เดียวนะคะ
เผ็ดอย่างเดียว เอ้ยเดี๋ยวเอาเอาแบบบะเผ็ดมาขวดหนึ่งนำจ้ะ เอาเพื่อเพื่อฟาดเด็กน้อย
แถม
โอ้ขอบคุณค่ะ ได้นี่น้ำจิ้มเด็กก็มีนะคะน้ำจิ้มเด็ก แมบแมบ
ซอย
ค่ะเดี๋ยวค่ะ ค่ะ
เรารถอะไรมาเนี่ย
เอาจ้าฝั่งนู้นจ้า
แล้วกลับกรุงเทพหรือว่า
กลับกรุงเทพค่ะ <laughs> ใจรักจริงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่นวัสดีค่ะดี อ๋อ <laughs> ลืม
ซอยทำยังกันหล่มสัก
ทำเหมือนแบบใกล้ๆนี่มีผักด้วยให้ดูก่อนนะคะนี่ หมดมา เห็นไหมคะ นี่ลงจากรถมาใหม่ๆต้องมาซื้อเลยนะคะเนี่ยดูเห็นไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินหมด
ขอบคุณหลายค่ะนี่มีผักด้วยเนี่ยค่ะ แวบแวบ ขอบคุณนะคะ <laughs> นี่แล้วก็เดิน เห็นไหมคะ ใครว่า ของดีเพชรบูรณ์เนี่ยมีเยอะแยะค่ะถ้าเกิดมาหล่มสักนะคะก็แนะนำให้มากินลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นทอดตอนเย็นค่ะแต่จะมีตอนเย็นนะคะ ประมาณสักสามโมงกว่าๆก็สี่โมงก็จะมีลูกชิ้นกิน <laughs> เดินทางกลับ ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณครับ